กรี๊ดแอฟ ทักษอรโพสต์เอง เผยโมเมนต์น่ารักคู่พระเอกสุดฮอตคนนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นอายุห่างแต่เคมีเข้ากันมากๆ ระหว่างแอฟ ทักษอรและนนกุล เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาเรื่อยๆ ผ่านโซเชียล ใครเห็นเป็นต้องกดถูกใจและแชร์ต่อกันรัวๆ ล่าสุดแม่แอฟโพสต์เองเลยค่ะ กับโมเมนต์คู่ โดยแม่แอฟโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า ศูนย์หกจุดศูนย์หกจุดศูนย์หก แอท นนกุล แฮชแท็ก level up by นนกุล ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และแซวสนั่นทั้งบอกว่า เอามือปิดปากกลัวคนอื่นได้ยิน ถือว่าเป็นรูปคู่แหละ พี่แอฟโพสต์เองน่ารักที่สุด มันฟินค่ะ ยิ้มตามพี่แอฟ เชียร์คู่นี้มาก เชียร์ค่ะ กรี๊ด กรี๊ดสิคะ กรี๊ดเลย พลังทำงานของเราวันนี้ แม่เปิดตัวใช่ไหมคะ เชียร์อยู่นะคะ แอฟอยู่กับคนนี้ดูแอฟมีชีวิตชีวาดีมาก